การประเมินหลักฐานนะครับ เราจะไปหาข้อเท็จจริงนะครูก็ใช้สองหลักฐานที่สำคัญ หนึ่งก็คือคำให้การขุนหลวงหาวัด และสองก็คือพระราชพงศาวดาร ทั้งสองอันนี้ก็คือหลักฐานที่จะมาใช้ ในการประกอบ การหาความจริงว่าพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นั้น เคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เข้าสู่การประเมินหลักฐานภายนอก หนึ่งเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าสองหลักฐานที่ครูเอามานั้นเนี่ยมันมีอายุของหลักฐานเป็นอย่างไรบ้าง คำให้การขุนหลวงหาวัดกับพระราชพงศาวดารเนี้ยมีประโยชน์อย่างไร สองก็คือผู้สร้างหรือว่าผู้เขียนหลักฐานเนี้ย บอกอะไรบ้าง นะครับ สามก็คือจุดมุ่งหมายของมันเนี่ยเขียนมาเพื่ออะไรบ้าง และสุดท้ายก็คือรูปแบบเดิมของหลักฐานเป็นอย่างไร ก็สรุปได้ว่านะครับการประเมินหลักฐานภายนอกผู้ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย จะต้องตั้งคำถามว่าหลักฐานชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ ใครเป็นคนสร้าง สร้างทำไม แล้วก็รูปแบบหลักฐานเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร มันก็จะเห็นเรื่องราวและรวมถึงสามารถตอบคำถามจากการกำหนดหัวข้อทางประวัติศาสตร์ได้ พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นี้นะครับ เคยถูกปรากฏขึ้นในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงเคยใช้เป็นที่ประทับในยุคปลายสมัยของพระองค์ แล้วก็ในขณะที่พระองค์ทรงประชวรก็ทรงย้ายไปพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาท แล้วก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เสด็จสวรรคตที่เมืองลพบุรี ก็ได้อัญเชิญพระบรมศพมาประดิษฐานเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศล ในพระที่นั่งองค์นี้ ก่อนการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมาที่ประทับณพระที่นั่งแห่งนี้ ก็คือพระเจ้าเสือ พระเจ้าเอกทัต พระเจ้าเอกทัต พระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา เอกสารประวัติศาสตร์บางฉบับจึงถวายพระนามพระที่นั่งแห่งนี้ว่าสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ และรวมถึงเอกสารโบราณสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ระบุว่าพระที่นั่งองค์นี้เป็นต้นแบบสำหรับการก่อสร้างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง